นะครับหลังจากที่คณะกรรมการได้ รวบรวมรายชื่อแล้วก็ นะติดประกาศไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการนัดแนะกันอีกครั้งหนึ่งนี่ครับบรรยากาศโอ้โหเรียกว่าทุกคนกำลังรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยครับสวัสดีครับ นะ แล้วก็อาหารการกินมากมายครับเหลือเฟือเลยตอนแรกเราคิดว่าเตรียมอาหารมา นักวิ่งมากันไม่เยอะเท่าไหร่แต่ณวันนี้นะตอนนี้นะครับเยอะมากครับนะต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามีค่าของท่านมา ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาที่สวนของพ่อในวันนี้นี่แหละครับบรรยากาศเรียกว่า ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ได้สุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีนั้นหาซื้อไม่ได้นะครับเราต้องออกกำลังกายมันออกกำลังกายแล้วก็ อยู่สม่ำเสมอนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจะลงไป YouTube ครับวันนี้ทำหน้าที่หลายอย่างครับ <laughs> ครับสวัสดีครับทีมงานของเรานะก็มีอะไรนะครับจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ก็บอกนะครับผมจะได้ ไป ประชาสัมพันธ์ให้เมื่อสักครู่หมวดแจ็คคงจะเจอกับญาติแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซุ้มต่างๆของก้ามณีก็มาบริการนะครับวันนี้ โอ้โหบรรยากาศ ดีมากครับหน้าบริเวณหน้าริมที่ริมสระน้ำนะครับแล้วโอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามครับอร่อยไหมครับนะครับเบิ้ลได้นะครับเต็มที่เลยครับ ครับ ครับผม
เออแล้วเมื่อไหร่จัดจิตการกุศลเนี่ยผมยังไม่วิ่งเลย
ครับเดี๋ยวถ้าจัดอีกมาอีกนะครับอ่าครับผมขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมกำลังเอ่อเข้ามาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้เอ่อมาเดินวิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าครับมาวิ่งมาเดินด้วยเหรอครับ
เดินอยู่รอบ
อ๋อเดินอยู่รอบๆนะครับ
ๆลูกสาวไปวิ่ง
ครับขอบคุณครับอ๋อมีลูกสาวมาวิ่งโอ้โหอายุแปดสิบห้าครับเดินทางมาจากที่ไหนครับ
มาจากบางกะปิ
บางกะปิครับนะครับแล้วก็คุณลูกทำงานที่ไหนครับ
อยู่ กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอครับบริษัทอะไรครับแจ้งได้ไหมครับ
กรุงไทยแอคซ่าค่ะ
กรุงไทยแอคซ่าอ๋ออยู่กรุงไทย แอคซ่านะครับโอ้โฆษณาให้ฟรีครับเออครับขอบคุณมากครับที่มาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนมาที่สวนของพ่อนะ สถานที่แห่งนี้เป็นไงครับร่มรื่นดีนะครับต้องมาบ่อยๆนะ ชวนเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนกันมาดูสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ ตามภูมิภาคต่างๆ ภาคละหนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับฉะนั้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาหินซ้อนนี้ก็เป็นหนึ่งในห้าศูนย์ในภาคต่างๆ